ผมเจอผู้หญิงประหลาด เฮ้ย เฮ้ยคุณสาดน้ำใส่ผมทำไมเนี่ย
ฉันเปล่านะคะ
เปล่าแหละแล้วน้ำบนหน้าผมนี่คืออะไร
คุณร้อนแล้วเหงื่อออกหรือเปล่า
โอ้โหแต่หรอนะนะครับ
เฮ้ยให้มันน้อยๆหน่อยแฟนจะบอกไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำอยู่วะ
ไม่ได้ทำงั้นเหรอครับและนี่มันคืออะไร
จอน
คุณคะอย่าไปเสียเวลาคนแบบนี้เลยไปสั่งอาหารกันดีกว่า คุณคะ ผู้ชายคนนั้นมองฉันไม่หยุดเลยค่ะ
นี่แกมองแฟนฉันเหรอ
ผม ผมเปล่านะครับ
ตกลงแกจะจบเรื่องนี้ไหม ฉันเนี่ยอยากจะมากินข้าว ไม่ได้อยากจะมีเรื่อง
ผมขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เออก็แค่นั้นแหละ
เฮ้ยคุณครับคุณ
ลูกค้านะลูกค้าชอบทำร้านสกปรกอยู่เรื่อยเลย
เดี๋ยวก่อน
เอ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
กระดาษนั่นของผมนะครับ
เอาเหรอคะทีหลังก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางหน่อยนะคะ
ช่วยฉันด้วยฉันถูกลักพาตัวมา ถูกลักพาตัวงั้นเหรอ
ลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ ตอนที่เลยเหรอครับ ได้ครับได้ครับ
เออ รับอะไรดีคะ
ผมไม่เอาแล้วครับผมมีธุระด่วน ไปกันคุณ
โอ๊ย คุณคะฉันปวดท้องอะค่ะขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปเข้าที่บ้าน
เออไม่ไม่ไหวแล้วอะค่ะขอเข้าก่อนนะคะ
เออรีบไปไป
คุณจะกลับแล้วเหรอครับ
ฉันจะกลับไม่กลับเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับแก
เฮ้ยโอ้โหคุณใช้ครีมอะไรครับเนี่ยหน้าใสเชียว
เฮ้ยอย่ามาจับหน้าฉันด้วย ไปสิไปสิไปใครไปไหน
เออ โหคุณช่วยแนะนำครีมให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยอย่ามาเซ้าซี้นะปล่อย ทำไมเข้าห้องน้ำนานจังวะ เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนวะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอให้หนีแล้วก็เถอะ เฮ้ย หนีไม่รอดเหรอวะเนี่ย
คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอแสบจังนะ
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง
ฉันไม่ใช่เมียเขานะคะ
หุบปาก
ถ้าคุณไม่ปล่อยนะ ผมโทรแจ้งตำรวจแน่
กูบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมีย อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยกูนะเว้ย
ฉันไม่ยอมให้แกทำร้ายผู้หญิงหรอกนะ
กูไม่ได้ทำร้ายผู้หญิง
ฉันจะจับแกส่งตำรวจ
ก็กูนี่แหละตำรวจ
ฮะ ว่าไงนะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะมันคือผู้ต้องหาฉันคุมตัวเธอมาเนี่ยเพื่อมาล่อซื้อ แต่พวกของเธอไหวตัวทันก่อนฉันก็เลยจะพาเธอไปที่อื่นอ่ะ เพราะนายแท้ๆเลยนะผู้ต้องหาคนนั้นถึงหนีไปได้อ่ะ
ผู้ต้องหางั้นเหรอ
เออดิวะ